สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราศูนย์การเรียนปัญญาภิวัฒน์เพชรบุรี
ดิฉันน้องใหม่แซ่เจีย
ดิฉันมนัสนันท์นานุเคราะห์วันนี้เรามาอยู่กันที่โรงแรมรอยัลไดมอนด์เพชรบุรี
ค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะพี่ยา
วันนี้ทางศูนย์การเรียนปัญญาภิวัฒน์เพชรบุรีได้จัดโครงการอบรมบุคลิกภาพให้กับปวชสองและสามทั้งกลุ่ม A และกลุ่ม B เลยนะ
แล้วเขาทำอะไรกันบ้างคะ
งั้นตามพี่ไปดูกันเลยดีกว่า ตามมาค่ะ อ่ะอันนี้เราก็อยู่หน้าห้องที่พวกพี่เขาอบรมแล้วนะคะ เราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าว่าเขาอบรมอะไรกันบ้าง
เชื่อฟังคุณครูดีนะคะสามารถที่จะฉายภาพออกมาตัวเองได้
ผู้อื่นได้ดีครับผม สอง สร้างความน่าเชื่อถือ
ซึ่งมีความสำคัญต่อชีวิตมนุษย์อย่างมาก โดยโดยทั้ง โดย
ข้อต่อไปนะครับบุคลิกภาพเป็นสิ่งที่ทำให้มีอิสระและโดดเด่นในครอบครัว
กล้าแสดงออกใน สถานการณ์ที่เหมาะสม
ช่วยพัฒนาตนเองให้ดีขึ้น ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้ สร้างจุดเด่นให้กับตนเอง
เพิ่มมากขึ้นมีความมั่นใจในตัวเอง
การแต่งกายรูปร่างหน้าตา การสบตา การใช้น้ำเสียงนะคะคือทำให้ผู้อื่นรับรู้
ต่อหน้าลูกค้าได้ทั้งในร้านและพื้นที่ขาย ถ้าเรายังใส่ชุดเซเว่นอยู่นี้เราก็ต้องมีบุคลิกภาพ
วันนี้ผมก็ได้ความรู้เกี่ยวกับการอบรมบุคลิกภาพนะครับ และจะนำไปใช้ ในชีวิตประจำวันและการทำงานนะครับขอบคุณมาก
ค่ะวันนี้นะคะบุคลิกภาพสำคัญยังไงเหรอคะบุคลิกภาพก็สำคัญในระดับหนึ่งนะคะบุคลิกภาพนั้นก็มาจากลักษณะนิสัยเอกลักษณ์ของตัวเราเองนะคะที่แสดงออกบุคลิกภาพจะมีทั้งหมดสองประเภททั้งภายนอกและภายใน
ความรู้สึกที่ผมได้มาอบรมในวันนี้นะครับ ก็ทำให้ผมรู้สึกว่าผมได้เข้าหาคนง่ายขึ้น แล้วก็ การทำงานได้ ได้ เรียกว่าอะไร มีการ เข้าร่วมทำงานคนอื่นได้ดี แล้วก็วันนี้ก็สนุกมากครับผม ขอบคุณครับ
รู้สึกที่ได้อบรมโครงการบุคลิกภาพที่ดีในวันนี้ก็รู้สึกว่าจะไปใช้ชีวิตในสังคมให้มากยิ่งขึ้น การมีสุขภาพบุคลิกภาพที่ดี กับการอยู่ร่วมกับคนอื่น ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ที่ได้มาอบรมให้กับนักเรียนที่ปัญญาภิวัฒน์เพชรบุรีนะคะก็รู้สึกว่า มีความประทับใจและก็พร้อมที่จะ นำความรู้อะค่ะนำไปใช้แล้วก็รู้สึกยินดีมากสำหรับการมาอบรมในครั้งนี้เพราะเป็นการถ่ายทอดความรู้ให้กับเด็กที่เขาจะได้นำไปใช้งานจริงๆนะคะในการที่เขาจะต้องทำหน้าที่เป็นผู้ให้บริการสำหรับ การจับจ่ายซื้อของหรือนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะกับบรรยากาศโครงการอบรมบุคลิกภาพของพวกเราดิฉันหวังว่าจะเกิดผลประโยชน์อันสูงสุดแก่พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ
แล้วฝากติดตาม เฟซบุ๊ก ศูนย์การเรียนปัญญาภิวัฒน์เพชรบุรีด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ดิฉันสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ